ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะวันนี้นนทิยาก็มาตามโค้งสุดท้ายของแม่ปูนะคะ แม่ปูซื้อเลขไว้แล้วนะคะ ฝันว่าได้ดึงงูใหญ่นะคะ ดึงหางงูใหญ่สองตัวดึงคนละตัวกับพ่อบ้านนะคะ ดึงจนยู่นะคะ เพิ่นว่าเลขน่าจะยู่แล้วนะคะ จะเป็นตัวใดไปฟังไปชมนำกันเลยค่ะ อ้ามาตามแม่ปูโค้งสุดท้าย มื้อนี้วันที่สิบห้าแล้วเลขสิออกแล้วแม่ปูมื้ออื่น
อืม
แม่ปูฝันว่าจังใดคือได้ยินว่าฝันว่าไปญาติหยังไปดึงอิหยังกัน
ฝันเห็นงูใหญ่
เอาคือฝันดีแท้
ไปดึงหางงูใหญ่ อัน
ไปดึงงูใหญ่กับไผ
ข้อยก็ ไปนี่กับพ่อใหญ่แหวงนี่ไทเฮียนกับไทเฮียน
งูมันไปหยังงูมันเฮ็ดหยังอยู่คือได้ไปดึงเพิ่น
มันกำลังกินอีหยังอยู่ลูก มันกำลังกินคือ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 มันกินแมวกินหยังนี่ล่ะ
อืม ในฝันบ่ย้านเลยติ
บ่บ่ย่านเลยไปดึงเอาไว้เลยว่าซั่น
อื ม อยู่เลยบ่
อยู่สั่งมั่ง ข้อยเลยว่า เด็กเขาสิมาเก็บเมื่อจังไดเขาแม่นสิได้ซื้อตัวเจ้าของ ซื้อไว้นั่นถูกแล้วยังวะ เพราะว่าเมื่อรุ่นมากก็มาฝัน มาฝันอีกว่า เขามาเจาะเลียดเจ้าของ
อืม
เลียดเจ้าพานนี่ เจ้าสิได้ตำแหน่ง เจ้าสิได้เรียนยศเด้อพะนะบัดสิว่าไหม
อืม อืม
ข้อยเลยในความฝันข้อยก็เลยว่าหุ้ยจังไดกูก็ผ่าน เพราะว่า เพราะว่ากูบ่มีโรคว่าซั่น
อืม
และภายในเดือนหนึ่งขันเจ้าอ่อน ขันเจ้าเลียดผ่านนี่เจ้าสิได้สิได้เรียนยศเพิ่นว่าจังซี่ในความฝันน่ะเนาะ ก็เลยว่าเลขซุ่มซื้อไว้นี่สิบ่เข้าบ่ แต่ว่าเขาฝันเห็นงูใหญ่มันเลขสิมีเกียรติกับบ่ ว่าจังได
หนึ่งมีเจ็ดสองคืออยู่แล้วนั่นแหละ
อืม อืม
<laughs> ดึงจนอยู่มันปะ
เรื่องจันอยู่ไหม ว่ามันเลขซุ่มเมื่อวานนี่มันสิเข้าแล้วมันจะ
สรุปโค้งสุดท้ายแม่ปูซื้อไว้ตัวใดแน่
สิบสี่สิบห้า
มีสิบสี่กับสิบห้า
แม่น
อืม
ซุ่มซื้อหลายๆไว้เด้นี่
อืม
ตัวร่องนี่ก็สองสี่ เจ็ดสี่เป็นจังสี่เลยเจ็ดสองเป็นจังสี่ล่ะ
อัน ตัวเน้นตัวเน้น สิบสี่กับสิบห้า
สิบสี่สิบสิบห้าจ้ะเพราะว่ามัก
มีตัวกันบัดนี้ ตัวรอง
ตัวกันตัวกันตัวร่องกับเจ็ดสองแล้วเพราะว่าคาเทียมมันมากเพราะว่าฟันเห็นงูใหญ่
จับสองคนมันบ่
จับสองคนดึงคนละหางเลย
อืม
หาเจ็ดสองขันได้ตีได้นี่
หู อันเลขสามตัวหาเจ็ดสอง
อืม ร่องเบิ่ง
ห้า ห้าเจ็ดสอง มีซ้ำนี่แม่นบ่
มีซ้ำนี่แล้วเนาะซื้อซ้ำนี่แล้วซื้อไปหลาย
แต่ว่าเจ้ามักเจ้ามักสุดๆที่คือเจ้ามัก
คือสิบสี่
หนึ่งหนึ่งสี่กับหนึ่งห้า
แมน
เน้นหนึ่งสี่หนึ่งห้าที่ว่าฝันว่าได้ดึงดึงหางูใหญ่ดึงสองคน
ดึงสองคนก็พ่อใหญ่แหวง
เจ้าเลยตีเป็นห้าเจ็ดสอง
ห้าเจ็ดสองเพราะว่าดึงหางมันได้บ่ได้ดึงทางอื่นดึงทางหางมัน
อืม แม่น ตัวเน้นคือหนึ่งสี่หนึ่งห้า ตัวรองคือเจ็ดสอง พันดีได้ละเนาะความเป็นจริงงูใหญ่ผู้ใดสิบ่ย้านเนาะ
ฝันดี อัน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 ดียังบ่ทออัน อันที่ฝันว่าไปจ่อเลียดเลยได้ได้เป็นมันมัน
บ่เอาคันฟันว่าเจาะเลือดดีบ่
จ่อเลียดเขาว่าเขาอันอันเลียดเข้าพานเขาเขาสิเรียนยศให้ไหมคันว่าเรียนยศเรียน
อืม
สิได้เป็นข้าราชการก็มันก็เป็นฝันดีเนาะ
อืม อืมอืมอืม
แม่นว่าซั่นน่ะ
อ่าสรุปเด้อค่ะแม่ปูเพิ่นฝันโค้งสุดท้ายนะคะเพิ่นฝัน เพิ่นฝันว่าเพิ่นดึงงูใหญ่อยู่แล้วนะคะดึงสองคนกับพอแหวงนะคะงูตัวเดียวดึงหางมันนะคะเพิ่นว่าพอแหวงก็เป็นหางงูก็เป็นเจ็ด สองคนเพิ่นก็ว่าเป็นสองเป็นหาเจ็ดสองแต่ว่าโตเพิ่นซื้อไว้เพิ่นว่ามันมีสองประเด็นคือ
หาเจ็ดสอง
อยู่แล้วเลขอาจจะอยู่เพิ่นซื้อไว้จริงๆเลขโตเน้นคือหนึ่งสี่กับหนึ่งห้านะคะอันนี้ฝันว่าดึงหางงูเพิ่นว่าอาจจะเป็นเจ็ดสองหรือ ห้าเจ็ดสองนะคะดึงหางงูนะคะ เพิ่นว่าทั้งหมดทั้งมวลนี่โตเน้นหนึ่งสี่กับหนึ่ง
งูงูสองตัวเลื้อยเข้าไปในท่อเนาะ
งูสองตัวบ่
แม่นดึงคนละหางเลยบ่แม่นดึงคนละตัวเลยดึงคนละหางเลย
บ่ คนละตัว
ดึงคนละตัวเลย
งูสองตัวเขาในทอ
งูสองตัว
ที่ว่าก็ยังให้เจ็ดสองเป็นตัวร่องตัวเน้นขึ้นหนึ่งสี่กับหนึ่งห้ามันบ่
แม่นหนึ่งสี่หนึ่งห้า
ดึงคนละตัวอยู่หมดทั้งสองตัวเลย
อยู่มันตั้งสองตัว มันอยู่ในหันหลังมันบ่ไปไสว่าซั่นพญาแหวงว่าเด่นื
อืม อ ม ฮอดบ่ย่านงูเลย
นั่งนั่งในในความฝันนั่งเฮ็ดบักโม่อยู่จังซี่ล่ะ
งูใหญ่
งูใหญ่เอาพ่อใหญ่แหวงงูอีหยังซั่นงูงูเหลี่ยมใหญ่
งูหยัง เว้ย
งูเหลี่ยมงูหลามใหญ่
งูก็เป็นเจ็ด
บักใหญ่เลยซ้ำตกตกเสานี่
ก็บ่ย่านเลยในฝันความเป็นจริงคันบ่แม่นฝันนี่ย่านบ่งู
บ่ย่าน รวยแต่เห็น ตัวเป็นๆกันกินเขาแล้วอยู่กับบ่เอา
เว้ย
ต้องย่านต้องจีเดียดงู
อืมข้อยก็บ่มักสัตว์เลื้อยคลาน
เออ เจ้าบ่กันเห็นอยู่ในโทรทัศน์
แม่น
ก่อยเศร้ากินเขาเลย
ในโทรศัพท์ก็บ่อยากเบิ่ง
ลูกก็คือกันบางน้อยๆ
อืม
อีแม่เปิดนี้มันก็บ่แสบมันว่า
เห็นงูในโทรศัพท์ก็บ่อยากเบิ่งขึ้นหน้าจอซื่อๆก็บ่อยากเห็นแล้วย้านแม่เป็นคนย้านงู
ต้องย่าน อืม เลยเศร้าเลย อัน
ป๊าดได้ฝันบ่ย้านดึงหางเลยแม่นบ่
ดึงหางไปเลย
ดึงผู้ละโตงูสองโต
แม่น
โอ้เลยตีเป็นเจ็ดสอง
พ่อใหญ่แหวงดึงให้มันอยู่พ่อใหญ่แหวงมาอยู่แล้วอยู่แล้วว่าซั่นว่า
อืม
ในความฝัน
แต่ว่าลอตเตอรี่ซื้อไว้มีแต่หนึ่งสี่กับหนึ่งห้าแม่นบ่
หนึ่งสี่หนึ่งห้า
เอกชนบ่ทันซื้อ
บ่ท่านได้ซื้อจักหม่อง มักคือคือกันแล้วก็มักเลขสามหาวหั่น
อืม
อีหลี
คิดมากตัวใดมักหนึ่งสี่หนึ่งห้านี่
สิบสี่นี่ สิบสี่สิบห้านี่
เด้อพี่น้องเพิ่นบ่ได้เฮ็ดหยังเด้อนี่ค่ะเพิ่นเลือกแตงโมนะคะเลือกเมล็ดแตงโม คัดคัดเอาเกรด A เอาเม็ดเม็ดขาวๆออกนะคะเอาเม็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ไว้นะคะ โอ้ย บ่มันธรรมดาเด้อพี่น้องซ้ำกันแล้วก็เลือกเม็ดข้าวสารนะคะ <laughs> เอ้ย
ไป
งานอดิเรก
บ่แม่นแต่ถานั่งซื้อซื้อเลขเด้
ปีหนึ่งเพิ่นปลูกเม็ด ปลูกแตงโมขายเมล็ดพันธุ์ปลูกปีละสามรอบนะคะ สรุปคลิปแม่ปูโค้งสุดท้ายนะคะเพิ่นซื้อเลขไว้มีหนึ่งสี่กับหนึ่งห้าซื้อแล้วฝันว่าได้ดึงงูนะคะดึงหางงูดึงกันอยู่ กับพ่อบ้านเพิ่นดึงคนละโตนะคะเพิ่นว่าประเด็นหนึ่งคือเลขซื้อไว้อยู่แล้วประเด็นที่สองคืองูสองโตเพิ่นว่าตีเป็นเจ็ดสอง จับหางมันเพิ่นก็ว่าเป็นห้าเจ็ดสองทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เพิ่นบอกว่าโตเน้นๆคือหนึ่งสี่กับหนึ่งห้าตัวรองคือเจ็ดสองนะคะ
ถือว่าถือละมือแรงฟันก็โห
โอ้มือเลขออกสิฟันอีกอยู่มันบอก
แม่นเพิ่นสิเอาเลขที่สูบเจ้าของ เสียงเสียงเด้
หืม
สิซื้อเอาเลขซุ่มเจ้าของนี่ซื้อไว้นี่สิเสี่ยงเบิ่ง
สิซื้อไว้สิเอาอันนี้ไปเสี่ยงเอาลอตเตอรี่ไปเสี่ยง
เสี่ยงเบิ่งแล้วก็คันว่ามันเป็นตะเขาก็จังสิซื้ออัน
อืมอืม
ใต้ดินเด้
อ้าวขอบคุณแม่ปูหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางงวดนี้ก็ขอให้แม่ปูโชคดีถือเลขสามตัวเด
โชคดีทุกคนเด้อส้าธุ
อค่ะให้ เอฟซีโชคดีนำนะคะ
ว่าของเบิ่งเทียหมัน
โอ้ยคันแม่นคอยฝันว่าดึงงูอยู่นี่มันอยู่แล้วล่ะเลข
มันอยู่
ถือเลขแล้ว
ขนาดขนาดดึงไว้แล้ว
คันฝันเห็นงูใหญ่เขาเจ้าว่ามีโชคเด้
ขนาดขนาดดึงขนาดดึงไว้แล้วนั่น ดึงไว้แล้วไปนั่งเฮ็ดบักโม่อีกมันยังบ่หนีของเก่าจากของเก่าอยู่
มันก็อยู่หันแมันบ่
มันก็อยู่หั่นล่ะ
อืมบ่ไปไสแต่ว่างูบ่ได้ตายงูสองตัวอยู่นำกันเลย
บ่ไปใส่ บ่ตายอยู่หั่นล่ะ
งูสองตัวก็อยู่นำกันโอ้ยฝันดีฝันดี
อยู่นำกัน นั่นมันสิเจ็ดสองคือว่า
คืองูสองตัวจะสิตีเป็นใดถึงปกติเจ็ดได้ล่ะ
อืมเนาะ
มันตีได้สองประเด็นคือเจ็ดสองกับเจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
อืมอ้าวให้โชคให้มานให้ได้เฮดังๆเด้อมื้ออื่นเด้อ